เนื้อนี้ใช่ไหม
ใช่
เนื้อนี้ไก่ฉีกของจริงจ้า
ของจริงจ้า ร้านนี้เลยจ้า รีวิวแน่นๆ
เสียอย่างเดียวแหละ อะไรรู้ไหม ลูกค้าสวยกัน
นั่นนะสิ
ไม่ มันทำให้อะไรรู้ไหม
ทุเรียนเราหมองเลย
ไม่ใช่ ไอ้ทุเรียนน่ะไม่หมอง
เหรอ
ทุเรียนน่ะสมกับลูกค้า แต่หมองไหมเนี่ย หมองไหม
ต้องขอโทษแม่ค้าด้วยนะคะ
โอ้โห อันนี้
แม่ค้าเราเด่นอยู่แล้ว
เราใช้เสียงกลบ อ่ะ เอามา เราดูภูแรกก่อน ลูกค้ามาถึงนะ คือแบบความสวยลอยมาเลย แล้วก็มาสั่งอะไรรู้ป่ะ เอาแบบแข็งๆแต่หวานนะคะ แหม เรารู้อยู่แล้วทุเรียนเรา เราเห็นลูกนี้ใช่เลย
ใช่เลย เหมาะเลยใช่ไหม
เหมาะกับลูกค้าเลย ไม่เหมาะยังอยากให้กินเลย
ให้กินเลย
พูดตามความรู้สึกได้เลยค่ะ
เอาชิ้นกระน้อยกระน้อย
กระน้อยกระน้อยมันไม่มีสิ มันมีแต่ใหญ่ๆไปเลย เดี๋ยว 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 เอาลืมให้ว้าวเลย
ลืมให้ว้าวเลย
เราลืมให้คนสวยว้าว เดี๋ยว เอาใหม่ เราอยากดูความว้าวของคนสวยเขาจะว้าวได้แค่ไหน ยังไง ยังไงเจ๊มดก็สู้ได้แหละ เอาอันนี้แหละ อันนี้แหละใหญ่สุดละ ยังไงเจ๊มดก็สู้ได้ด้วยเสียงแหละ เป็นยังไงล่ะ ถ้าถูกใจให้ว้าวดังๆแบบนี้เลยนะ เอาความว้าวตรงความกว้างนะ เอาตะละแลมแทมแทม ที่จริงเมื่อกี้เขาก็เห็นแล้วนะ แทมแทมแทม ว้าว ว้าว ตกใจ
ของจริงเลย โอ้
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้โห เอา
สุดยอด มันสุดยอด
สุดยอด สุดยอดกว่าทุเรียนกับลูกค้านี่แหละ ว้าย เนี่ย เราตามหามานานแล้วที่แบบ
ลูกค้าแบบนี้
ที่แบบความสวยแล้วว้าวแบบเนี้ย โอ้โห
โอ้โห เส้นใหญ่ขอให้บอก แน่นจริงใหญ่จริงค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์เรื่องรสชาติว่า ใช่ที่ตามหาหรือเปล่า มา อ่ะ ดูอีก ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เรากินก่อนเลย
แบบนี้เลย
กินสุกมากสุกน้อย เอาหัว
เอาแข็งๆหน่อย เอาไปปลายนิดเดียวก็พอ
เอาไปปลาย อ่ะ
ชิม โอเค ชิม ชิม ชิม
อ่ะ ชิม ชิม ชิมก่อนเพื่อน อ่ะ ดูที่ใช่ไหม
อันนี้ข้างในนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ ได้แล้ว
มันจะมีความ เขาเรียกอะไรอะ กำลังจะ
กรอบนอก นุ่มใน หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานจริง นี่เขายังไม่ได้สุกจริงนะทุเรียนลูกนี้ คือเป็นเนื้อแบบ
หวานค่ะ หวาน
โอ้โห ดูสี
ใหญ่
อ่ะ อ่ะ ยั่ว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 เอามีหน้าที่ยั่วนะคะยั่วค่ะ
มีหน้าที่ด้วย
อ่ะยั่วค่ะยั่ว
ภูใหญ่กว่าหน้าค่ะ เชิญร้านนี้ได้เลยค่ะ
ทุเรียนบ้านมด
ภูใหญ่มากทุเรียนบ้านมดนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ร้านนี้ถูกด้วย อร่อยด้วยแม่ค้าน่ารัก
ลูกนี้900เองนะ ลูกนี้ถือว่าไม่แพง
ลูกนี้ 900ลูกใหญ่มาก
เออถือว่าไม่แพง
ภูใหญ่กว่าหน้าเนี่ย
รสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
ดูนี่
หวานค่ะ หวานหวาน
ที่ชอบ ที่กรอบตามหากรอบอ่ะลองกินเม็ดนี้อ่ะ
นี่ ไม่เป็นไร
เม็ดเรื่องเม็ดซีเรียสไหมเม็ดไม่เป็นสีน้ำตาลซีเรียสไหม
ไม่ซีเรียสค่ะ
อ่ะบอกเขาที
แค่เนื้อเยอะ เม็ดเล็ก
เอ
แล้วก็หวานถูกใจค่ะ
อ แค่นั้นพอแล้วค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ เป็นเนี้ยหรอ
อร่อย
อ่ะ
เลิศค่ะ
ให้รู้ค่ะ
เลิศค่ะ
มาตามรีวิวหรือเห็นป้าย เห็นป้ายใช่ไหม
เห็นป้ายรอบที่แล้ว แต่ว่ารอบที่แล้วมันยังไม่ได้หน้าทุเรียนแบบจ๋าก็เลยไม่ได้แวะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วก็เลยแบบตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมากันวันนี้แล้วเราจะต้องแวะแน่นอน
ลองมาพิสูจน์ดู
ใช่ แล้ววันนี้เราก็ตั้งใจมาเลยค่ะ
ไม่แวะ แล้วก็มาเที่ยวเขาใหญ่
อันนี้แกะ อันนี้คือตั้งใจมาเลยวันเนี้ย
อุ้ย
ว่าฉันต้องจอด
อุ้ย
อร่อยค่ะ อร่อยจริงค่ะ หวานเจี๊ยบ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาก
อ่ะ อ่ะรีบเรียนให้เสร็จเดี๋ยวจะได้ขึ้น
อร่อยมาก ลูกนี้กี่โลนะ
900ก็5 โล 6
เกือบ6 โล900กว่าบาทเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ถูกและดีเม็ดใหญ่เนื้อแน่นต้อง
พี่เก๋ค่ะ
ทุเรียน
บ้านมด
บ้านมดค่ะ
อยู่ปากช่อง ถนนบายพาสปากช่องหลักกิโลเมตรที่4เลี่ยงเมืองค่ะเข้ามาได้เลย
ค่ะ ก่อนขึ้น M6 นะคะ มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วถ้าสมมติว่ามาจากกรุงเทพหรือสระบุรีเนาะมาลงตรงเขาใหญ่นะ มาลงสะพานต่างระดับ
ข้างในไม่แข็งไม่แข็งหวานพวก 2 วันหรอก
เขาใหญ่แล้วก็ พุ่งไปนครราชสีมา
ดูแลดี
พอมาถึงมิตรภาพก็จะเจอปตทเจอปั๊มเชลเจอปั๊มบางจาก
เป็นเนื้อแน่นตอนที่
แล้วก็เจอเราทุเรียนบ้านมด ถ้าเลยไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาได้ มีลูกค้าหลายๆท่านนะที่ยูเทิร์นกลับมา
อย่างเงี้ยเนาะ
ย่าบอกย่ามันกินอยู่แบบนี้
นี่ลูกค้ากินไปบ้างแล้วนะ
ถ้าไปย่าง
ย่าจะแก่ย่าก็ไม่กิน
สวยจริง ลูกนี้สวยจริงแล้วก็แบบ สมกับที่ลูกค้ามาตามหาเลยดู ดูลูกค้าดู
สวยมากใหญ่
เอาบอกเขา
สวยและดีมากค่ะ ทุเรียนกับคนซื้อใครสวยกว่ากันคะ
คนซื้อสิคะอันนี้ต้องยกให้ยกซีนให้เลย
นี่ขนาดกินไปบ้างเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
กินไปบ้างแล้วกินไปบ้างแล้วอ่ะ